สูสีกันมาก ต้องมีใครตกรอบลิเวอร์พูลเปิดบ้านรับการมาเยือนปารีสค่ำคืนนี้ครับ ช่วงเวลาตี 3ครับ เป็นช่วงเวลาที่เด็กๆ น้องๆ หนูๆ นะฮะลิเวอร์พูลเนี่ยเฝ้านะฮะตั้งหน้าตั้งตารอหน้าจอทีวี หรือหน้าจอคอมกันเลยทีเดียว เพราะว่าเกมเนี้ยเป็นเกมที่ต้องบอกว่าสูสีมากๆนะครับ แล้วเป็นเกมที่ยากที่จะคาดเดา เพราะว่าอะไรนี่พี่พูดให้ตั้งแต่ต้นเลยนะ มันออก 3 หน้าจริงๆนะ พี่เชื่อว่าไม่ใช่แค่พี่คิดว่ามันออก 3 หน้านะ แม้แต่เด็กลิเวอร์พูลเองจริงไหมทุกคนคิดว่ามันไม่ง่ายหรอก มันอาจออก 3 หน้าเหมือนกัน เพราะจากเกมที่แล้วเนี่ยที่ลิเวอร์พูลเจอนะครับกับปารีสถึงแม้จะชนะก็จริงนะฮะ0-1 แต่เชื่อเถอะถ้าใครได้ดูรูปเกมในวันนั้นเนี่ยก็จะรู้ดีอยู่แล้วว่าลิเวอร์พูลสู้ปารีสไม่ได้เลยนะฮะแต่โชคดีตรงที่อลิสันเบเกอร์เนี่ยเซฟไปเนี่ย9ถึง10 เซฟแบบมหัศจรรย์เนี่ยเยอะมากลิเวอร์พูลเลยรอดตัวไปบวกกับดันมาได้ลูกทีเด็ดจากเอเลียสนะครับที่ปารีสบุกเพลินๆแล้วโดนโต้แล้วหลุดเลยอ่ะคือปารีสเนี่ยมันพลาดแค่นั้นนะครับจากจังหวะที่มีแค่ 2 ครั้งนะและยิงเข้ากรอบแค่ครั้งเดียวแล้วเป็นประตูนะครับแต่ปารีสเนี่ยโอกาสมันเป็นกระบุง 20 แต่มันยิงไม่ผ่านมืออลิสันเบเกอร์อันนี้ก็ต้องมาลุ้นครับว่าวันนี้ลิเวอร์พูลเนี่ยจะเล่นยังไง จะเล่นแพ็คแน่นเหมือนจากเกมแรกไหมหรือจะเปิดหน้าแรกจะใส่เต็มที่กับปารีสครับซึ่งมันเสี่ยงมากนะครับถ้าเปิดหน้าแรกเพราะว่าอย่างที่เห็นคือถ้าเป็นเรื่องการครอบครองบอลการ control เกมเนี่ยปารีสเนี่ยทำได้ดีกว่ากลางไม่ว่าเป็นพวกฟาเบนลุยเจาเนเวสวิตินยาเนี่ยพวกนี้เทคนิคดีมากนะครับเทคนิคค่อนข้างสูงกว่ากลางของลิเวอร์พูลที่มีพวกโซโบสไลแม็กอลิสเตอร์แล้วก็กาเฟนแบกหรือจะเป็นเคอร์ติสโจนก็ตามเนี่ยพวกนี้เป็นกลางสายพลังงานนะไม่ได้กลางสายเชิงเทคนิคนะครับซึ่งกลางเนี่ยต้องบอกว่าของทั้งสองทีมเนี่ยมันคนละสายกันเลยนะฮะสายพลังงานกับสายเทคนิค ซึ่งแน่นอนถ้าแข่งในเรื่องของการครองบอลในเรื่องของการเซตเกมบิวอัพเนี่ยไอสายเทคนิคเนี่ยมันฉมังกว่าอยู่แล้วฮะแต่ว่าลิเวอร์พูลอาจจะต้องสู้ด้วยการเล่น pressing แต่อาจจะไม่ได้แลกด้วยการเล่นเกมรุกหรือเปล่า อาจจะต้องแพ็คแน่นและรอสวนเล่นบอล direct แล้วเล่นเกม pressing ใส่ อันเนี้ยมันก็เป็นจุดแข็งของลิเวอร์พูลที่อาจจะใช้สู้กับปารีสที่มีจุดแข็งของเขาที่เรื่องเน้นการครองบอลและการเข้าทำที่หลากหลายนะอันนี้ก็ต้องไปวัดกันครับลิเวอร์พูลอาจจะได้เปรียบเล่นในบ้านก็จริง แต่ว่าการเล่นในบ้านมันอาจจะบีบให้ตัวเองต้องเล่นเกมรุกหรือเปล่าว่าคันจะไปเล่น low block จะไปเล่นแพ็คแน่นเนี่ยมันอาจจะดูเสียเชิงเสียฟอร์มถูกไหมเพราะว่ากูเล่นในบ้านไงกูจะมานั่งอุดเล่นรถบัสมันก็ไม่ใช่ แต่ถ้าเปิดหน้าแรกมันจะเสี่ยงไหมกับการเล่นอย่างนั้นกับปารีสถูกไหมล่ะ อันนี้ก็เป็นสิ่งที่อาร์เนอร์จะต้องเลือกนะครับว่าเขาจะเลือกเล่นแบบไหน ว่าจะเล่นแบบเสียฟอร์มนิดนึงต้องรับหน่อยแต่เก็บผลได้และผ่านเข้ารอบไปได้ หรือจะเฮ้ยกูเสียฟอร์มไม่ได้นะกูไม่อยากเสียฟอร์มกูต้องเล่นเกมรุกแต่แพ้อย่างเงี้ยจะเอาไหมอันนี้ก็พูดยาก อันนี้ก็พูดยากเป็นสิ่งที่ต้องตัดสินใจ เพราะว่าไม่ใช่มีแค่เกมนี้นะครับที่ต้องเตะเดี๋ยวสุดสัปดาห์นี้นะครับวันอาทิตย์นี้ต้องเตะนัดชิงถ้วยคาราบาวกับนิวคาสเซิลอีกถูกป่ะฉะนั้นเนี่ยมันเป็นเกมที่ทำให้ต้องกังวลอีกในเกมหน้าอีกฮะฉะนั้นการวางตัวเนี่ยการเลือกผู้เล่นหรือว่าการวางแผนเนี่ยต้องคิดให้ดีถ้าดูแล้วเกมนี้มันยากเหลือเกินหรือว่าถ้าเกิดโดนปารีสนำซะเร็วเลยนะ 2 เม็ด3 เม็ดอะไรเงี้ยอาจจะพักตัวผู้เล่นหลักเลยไหมแล้วค่อยไปเอาถ้วยที่มีโอกาสได้มากกว่าอย่างคาราบาวหรือเปล่านะครับอันนี้ก็เป็นสิ่งที่ต้องเลือกแต่ถ้าคิดว่าจะเหมาเอาหมดเลยเนี่ยพี่บอกเลยมันไม่ง่ายแน่ๆครับมันไม่ง่ายแน่ๆเพราะว่าทีมที่เจอในวันนี้มันคือปารีสไงแล้วทุกๆคนก็เห็นอยู่ว่าเกมแรกเนี่ยลิเวอร์พูลเกมสู้ไม่ได้แต่เกมนี้โอเคเล่นในบ้านก็เดี๋ยวดูกันครับว่าจะเป็นยังไงก็อย่างที่บอกครับว่ามหาเทพอาโหนงเนี่ยหรืออาร์เนอร์เนี่ยจะต้องเลือกเล่นอย่างไรในเกมวันนี้เพราะว่าปารีสเป็นทีมที่ไม่ง่ายแน่ๆและเขาก็ไม่ได้คิดที่จะมายันเสมอหรือว่ามาเล่นเกมรับอะไรกับลิเวอร์พูลแน่ๆครับเขามาเปิดเกมรุกใส่แน่นอนอยู่แล้วครับปารีสอ่ะเขาเอาแน่นอนเกมวันนี้ก็ต้องเป็นการวัดตัวทีเด็ดนะครับอย่างซาร่านะครับอย่างดีอาร์สอย่างนูนเยสเนี่ยก็ต้องมาวัดตึงวัดคมกับคาวิชาบาโคล่าแล้วก็อุสมันเดมเบเล่ครับว่าใครจะเจี๊ยบกว่ากันแต่ถ้าเกิดเกมทรงเนี่ยมันเหมือนเกมที่แล้วที่ปิดพื้นที่หมดเลยซาร่าไม่ได้เล่นเนี่ยผมบอกเลยนะลิเวอร์พูลจะลำบากแน่ๆครับเพราะต้องยอมรับว่าหัวใจเกมรุกหรือว่าคนทำประตูมันคือซาร่าเป็นหลักฉะนั้นถ้าปารีสบล็อกพื้นที่หรือปิดพื้นที่ซาร่าได้ที่เหลือเนี่ยมันก็จะเป็นงานของปารีสล้วนๆเลยครับเหมือนกับเกมแรกเลยครับมันอยู่ที่ว่าปารีสเนี่ยจะคมไหมแค่นั้นเองจากโอกาสที่เขาน่าจะทำได้เยอะอยู่แล้วอ่ะเพราะเขาเป็นทีมที่เล่นเกมรุกแบบเต็มระบบลิเวอร์พูลอาจจะต้องหวังผลด้วยการเน้นเกมสวนดีๆบอล direct ดีๆตรงนี้แหละถ้าเดี๋ยวมองวัดกันครับว่าเกมรุกกับเกมสวนหรือลิเวอร์พูลจะเปิดเกมแรกเกมรุกใส่กันทั้งคู่เลยก็เดี๋ยวมาดูกันครับว่าจะเป็นยังไงแต่พี่บอกเลยว่าเกมคืนนี้มันและสนุกแน่ๆครับส่วนผลจะออกมาเป็นยังไงผมเชื่อว่าคนดูได้กำไรกันทุกๆคนครับพี่ว่าเป็นเกม5ดาวแน่นอนครับแต่ให้ถามพี่อีกครั้งว่าการผลมันจะเป็นยังไงพี่ตอบได้อย่างเดียวคือออกได้3หน้าครับแล้วเจอกันคืนนี้ครับจัดไป
เป็นเจ้าของ Suzuki Swift วันนี้กับแคมเปญ Swift You Up รับ Suzuki Worry Free โปรแกรมฟรี 7 ปี หรือส่วนลดสูงสุด 50,000 บาท พร้อมผ่อนเริ่มต้นเดือนละ 4,999 บาท พิเศษกล้องบันทึกภาพหน้ารถฟรี มีจำนวนจำกัด รีบมารับความคุ้มค่าแบบเต็มสปีด ได้แล้ววันนี้ถึง31มีนาคม 2568 สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ www.suzuki.co.th หรือสอบถามได้ที่โชว์รูมรถยนต์ Suzuki ทั่วประเทศ